ยอดที่รอคอยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเลื่อนหน่อยเออมันอาจจะไม่ได้สำเร็จหรือได้เงินมาในเดือนนี้เลยอาจจะเป็นเดือนสิงหาอะไรการเงินค่อนข้างมีปัญหาจับซ้ายจ่ายขวาเลยทีเดียวเชียวแหละเนาะระวังเรื่องเกี่ยวกับลำไส้เนาะระวังเรื่องกับท้องเสียกระเพาะปัสสาวะอักเสบระวังหมากัดแมวสวบบอกแล้วเดินยังไงให้หมากัดบางคนมันก็ดูเกินเยียวยาเหมือนกันนะเนี่ย แต่ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านมนต์มายา Channel นะคะวันอาทิตย์เป็นวันสุดท้ายแล้วที่อ่านของเดือนกรกฎาคมวันอาทิตย์ได้ไพ่สำรับที่สองสำรับสุดท้ายเลือกหยิบทำไม อ่ะเหมือนเดิมครึ่งปีแล้ววันอาทิตย์รายงานตัว สบายดีไหม <laughs> ยังมีชีวิตอยู่ดีไหมอะไรเงี้ยผ่านมันไปให้ได้ปีปีหนึ่งไวจิกแย่นี่ผ่านมาครึ่งปีแล้วนะ เอออีกครึ่งปีหลังก็ เราก็หวังไว้แล้วกันเนาะว่ามันจะเป็นวันที่ดีของเรา วันอาทิตย์บอกอะไรก็ได้ของเงินไว้ก่อนตอนนี้ วันอาทิตย์หน้าที่การงานใครอยากย้ายย้ายเลยเออใครอยากเปลี่ยนงานเปลี่ยนเลยหรือว่าอยู่ดีๆก็อาจจะได้รับความรับผิดชอบใหม่ๆเออมีงานอะไรใหม่ๆเข้ามาในที่ทำงานเดิมนั่นแหละเออแต่ว่าอาจจะต้องเขาเรียกว่าอะไรอะเดินทางหน่อยไปดูหน้างานเดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศหรือว่าเดือนนี้คนเกิดวันอาทิตย์อาจจะมีดวงของการเดินทางประมาณช่วงกลางเดือนเออเดินทางไปดูงานเดินทางไปดูงานที่ต่างประเทศเอ่อหรือว่าใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับต่างประเทศเนี่ยสำหรับวันอาทิตย์เนี่ยเดือนกรกฎาคมอาจารย์ว่าดีเพียงแค่ว่ายอดเงินหรือยอดที่รอคอยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเลื่อนหน่อยเออมันอาจจะไม่ได้สำเร็จหรือได้เงินมาในเดือนนี้เลยอาจจะเป็นเดือนสิงหาอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ที่รอคอยอยู่ไม่ว่าจะเป็นเงินจากการทำงานหรือเงินจากอะไรก็ตามแต่มันจะเลื่อนอ่ะเออมันจะมีเรื่องของคาดเคลื่อนมีเรื่องของการเลื่อนอะไรแบบเนี้ยเนาะไม่ไม่สำเร็จสมหวังหรือว่าสมมุติว่าใครทำเนี่ยกู้เงินธนาคารหรือใครรอเงินอะไรอยู่อะไรแบบเนี้ยเขาบอกว่ามันจะได้ไม่ไม่ครบกับที่ยื่นไปอ่ะเออมันอาจจะได้แค่บางส่วนหรืออาจจะต้องหาเงินตรงอื่นมาเติมหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าสถานการณ์ก็จะผ่านพ้นไปได้เนาะแค่มันจะมีอุปสรรคแค่นั้นเองเนี่ยบอกแล้วว่าใครยื่นกู้ซื้อบ้านขายบ้านอะไรแบบเนี้ยเงินมันจะแบบได้ไม่ครบกับที่คาดหวังเอาไว้สมมุติใครหวังสิบล้านก็ได้เก้าล้านแปดล้านอะไรแบบเนี้ยลดหลั่นกันลงมาเออแต่มีดวงของการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวอยู่บอกแล้วว่าอาจจะเป็นการเปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนสาขาการทำงานเปลี่ยนบริษัทเอ่อราชการก็ย้ายที่ย้ายอะไรแบบเนี้ยเออมันเป็นเรื่องของการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวเนาะหรือบางคนต้องย้ายบ้านย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัยเออย้ายสาขาการทำงานเหมือนที่บอกว่าตอนแรกอาจจะอยู่สาขาหนึ่งอยู่ภาคเหนือสาขาสองอยู่ภาคกลางอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีอาจจะมีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนหรือเป็นการเขาเรียกว่ามีโอกาสได้เดินทางไปดูงานสัมมนา บริษัทอะไรแบบเนี้ยเออหรือว่าบางคนขายของถึงเป้าถึงยอดได้ไปดูงานต่างประเทศกับลูกค้า อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ หน้าที่การงานที่ทำอยู่สำหรับบางคนกำลังจะไปได้ด้วยดี เหมือนที่บอกแต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่ไม่เป็นไปตามที่คิดสักเท่าไหร่ แต่มันก็จะแค่ไม่ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้ แต่ว่าอาจจะได้บางส่วนหรือว่าอาจจะขยับไปเป็นเดือนต่อไปอะไรประมาณนี้เนาะ ปัญหาที่เจอเรื่องการหมุนเงิน การเงินค่อนข้างมีปัญหา จับซ้ายจ่ายขวาเลยทีเดียวเชียวแหละ <laughs> เหมือนบางคนก็เอาเงินไปลงทุนต้องหมุนเงิน บางคนก็ซื้อของออนไลน์เยอะ ต้องมีเรื่องต้องใช้จ่ายเงินค่อนข้างเยอะ หรือบางคนก็หมดเงินเป็นการท่องเที่ยว เอาง่ายๆเดือนนี้วันอาทิตย์เก็บเงินไม่ได้อะเออได้มาจ่ายได้มาจ่ายสายเปย์สุดเลยแบบนี้เออหน้าที่การงานงานประจำบอกแล้วว่ายังอยู่ได้ แค่อาจจะมีเรื่องเดินทาง บางคนก็เดินทางเล็กๆที่เดินทางสัมมนา แต่บางคนถึงขั้นต้องไปดูงานที่อื่นอะไรแบบนี้เอออาจจะเบื่อหน่อย เรื่องของความรัก เรื่องของความรักอืมเขาเรียกว่าอะไรอะอยู่ในช่วงของ การพยายามจะประคับประคองแล้วกัน การพยายามจะประคับประคอง การพยายามที่จะไม่ไปยุ่งไม่ไปคิดถึงมันอะไรแบบนี้เนาะเออเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องของความรักในส่วนของสุขภาพ สุขภาพเดือนนี้ด้วยความที่เดินทางบ่อยเนาะระวังเรื่องของการปวดแข้งปวดขาระวังเรื่องของเอ่อเดินทางก็เดือนนี้อาจารย์เห็นเรื่องเกี่ยวกับสุนัขอะระวังหมากัดเดินยังไงให้หมากัดล่ะทีนี้ <laughs> เออระวังถูกถูกสัตว์ทำร้าย ถูกหมากัด ถูกแมวสวบอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวนี้ระวังได้แผลจากสัตว์เลี้ยง แล้วก็ระวังเรื่องของการถ้าตัวเองแล้วระวังเรื่องเกี่ยวกับลำไส้เนาะระวังเรื่องกับท้องเสียกระเพาะปัสสาวะอักเสบลำไส้อาหารเป็นพิษอะไรแบบนี้เออก็ต้องก็ต้องดูแลเรื่องอาหารการกินให้ดี แล้วก็ก็มีบางคนอกหักอดข้าวอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะไม่ต้องผอมขนาดนั้นหรือบางคนมีปัญหาเรื่องความรักกินข้าวไม่อร่อยเลยเดือนนี้กินข้าวไม่ค่อยลงเลยวันอาทิตย์เออคนสำหรับคนที่อกหักมีปัญหาเรื่องความรักอะเนาะหน้าที่การงานบอกแล้วว่า เลื่อนหน่อยรอหน่อยเออแต่ว่ามีลุ้นอยู่ไม่ได้ถึงกับแย่เหมือนกับว่าคนที่เขามาติดต่อก็ยังตัดสินใจอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังไม่ถึงกับล้อยังไม่ถึงกับหลุดไปแต่ว่าบอกแล้วว่าใครทำงานไกด์ดีต่างประเทศดีแค่ว่าผลประกอบการอาจจะไม่เท่าที่คิดเออการเงินจะไม่เท่าที่คิดหรือใครไปสมัครงานอะหวังเงินเดือนเท่านี้อาจจะได้น้อยลงมาหน่อยก็ลองดูว่าเขามีสวัสดิการอื่นให้ไหมถ้ามีสวัสดิการอื่นให้ก็ลองเขาเรียกว่าอะไรอะลอง balance ดูว่าเราไหวหรือเปล่าเออถ้าไหวก็ทำไปก่อนอะไรประมาณนี้คนเกิดวันอาทิตย์ช่วงอายุเอ่อสามเจ็ด สามแปด สามเก้าดีช่วงอายุเอ่อยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าถ้าใครที่อายุยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเพราะว่ามีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีหรือว่าคนที่อาจารย์บอกว่าจะเคลื่อนที่เคลื่อนไหวยกย้ายอ่ะก็จะเป็นแนวโน้มของคนอายุยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเนี่ยช่วงเนี้ยสาม สามปีเนี้ยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าคนเกิดวันอาทิตย์ช่วงยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเนี่ยเกณฑ์โยกย้ายเยอะกว่าคนช่วงอายุอื่นของคนเกิดวันอาทิตย์เนาะอ่ะประมาณนี้แล้วการเงินการงานการเงินบอกแล้วว่าหาได้ก็จ่ายออกมีเรื่องรอตลอดเวลาเลยอ่ะเออหมุนเงินเก่งแต่ว่ามันก็ยังพอมีหมุนได้พอมีจ่ายออกไปโชคลาภมีไหมอาจารย์อ่านอะไรมาเนี่ยไม่มีเรื่องดีๆเลย <laughs> โชคลาภเหรอโชคลาภถ้าใครอยากได้โชคลาภก็ลองขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแล้วกันเนาะเออลองขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านดูเหมือนท่านจะเมตตาให้เพราะถ้าจากดวงชะตาเองอื โชคลาภอยู่ที่ไหน โชคลาภอยู่ที่ไหน ยังไม่เห็นความแบบของการอะไรถูกหวยเหรออ่ะถ้าถูกหวยแล้วกันก็มาบ้านเลขจากบ้านเลขที่เลขจากรถแล้วกันทะเบียนรถแต่ไม่รู้ทะเบียนรถใครนะนี่ไงทะเบียนรถพี่จองคันแลนก็ได้เนาะเนี่ยไม่รู้จะเล่นเลขอะไรก็ไปหาดูเขาเนี่ยเห็นเขาบอกหวยแม่นนะเออบอกแม่นกว่าอาจารย์เนี่ยอาจารย์บอกใครไม่เคยถูกเลย <laughs> เดี๋ยวไปตามสองคนนั้นก็ได้นะอ่ะเนี่ยการเงินการงานความรักสุขภาพก็บอกไปหมดแล้วเนาะอ่ะมาดูความรักอีกทีนึงว่ายังไงวางหมากัดแมวสวบบอกแล้วเดินยังไงให้หมากัดอาจจะแบบก็อย่าไว้ใจเนาะขนาดหมาที่เลี้ยงอยู่อ่ะมันก็กัดเจ้าของได้นะเราอาจจะแบบเดินเดินถอยหลังไปเหยียบมันอะไรเงี้ยบางทีเขาก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกความรักเป็นยังไงบ้างเอาคนโสดก่อนคนโสดเขาว่า คนโสดเนี่ยเขาบอกว่ามันมีคนเข้ามาหรือว่ามีคนที่เข้ามาทำให้แบบ เราก็กำลังรู้สึกว่าเอ๊ะมันใช่มันไม่ใช่หัวใจกระชุ่มกระชวยเอออะไรประมาณนี้มันแบบว่าคนโสดเนี่ยจะมีคนเข้ามาแล้วรู้สึกดีด้วยมากๆเลยมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยแต่ให้ดูให้ดีว่าเขามีแฟนหรือยังแค่นั้นแหละ <laughs> ห่วงแค่นี้จริงๆเลยนะเขามีแฟนหรือยังแล้วเขาบอกว่าทุกอย่างอยู่ที่ตัวเองกำหนดเองบางทีเราก็รู้อยู่แล้วว่าเออเขามีแฟนแต่ว่ามันก็เขาเรียกว่าอะไรอะกะว่าเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คิดอะไรจริงจังอย่างเงี้ยเออแต่ว่าน้ำหยดลงหินทุกวันหินยังก่อนคนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะมีคู่แต่ว่าเหมือนที่บอกดูให้ดีว่าคู่จริงหรือคู่คู่หลอกอะไรแบบนี้เนาะเออยังมีเผาจริงเผาหลอกเลยนี่ก็คู่จริงคู่หลอกเพราะฉะนั้นน่ะมันก็มีความสุขตอนที่อยู่ด้วยกันแต่ถ้ากลายเป็นว่าถ้าเขามีแฟนแล้วเขาเลิกกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมารู้ทีหลังเดี๋ยวก็เศร้าใจอีกเพราะว่าเขาบอกว่าคนโสดจะเจอคนที่มาทำให้ชอบมาทำให้รู้สึกดีแต่ไม่การันตีนะว่าเขาเขาโสดเหมือนเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่าเขาโสดจริงหรือเปล่าหรือบางทีเราอาจจะไม่โสดสำหรับคนที่มีคู่แล้วเขาบอกต่างคนต่างอยู่ เออตัวใครตัวมันต่างคนต่างอยู่มีเรื่องมีราวมากมายที่ทำให้เรารู้สึกว่าขี้เกียจไปต่อแต่ว่าก็ยังเห็นคนโสดไอ้คนที่มีคู่ก็ยังต้องอยู่ด้วยกันนะต่อให้ต่างคนต่างอยู่มันก็ยังต้องอยู่ด้วยกันรอเวลาละกันรอเวลาที่มันจะอยู่ด้วยกันไม่ได้แต่ตอนนี้ก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่เนาะส่วนบางคนก็มีคู่ที่อยู่กันมาคู่ที่อยู่แล้วมีความสุขก็ดีเหมือนกันมันเอ้ยมันก็มีเหมือนกันเนี่ยมันก็มีคนมีคู่สองแบบจะมีแบบแรกก็คือแบบที่แบบต่างคนต่างอยู่กับแบบที่สองมันเป็นเหมือนอยู่ทางไกลมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเออแบบว่ายังรักกันแต่ว่าอีกคนต้องไปทำงานอีกที่อีกคนทำงานอีกที่แบบนี้ก็มีเออส่วนคนที่อยู่ด้วยกันที่เป็นคู่อ่ะเห็นถึงความแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนเบื่อจะพูดเรื่องเก่าๆแล้วมันก็เลยกลายเป็นต่างคนต่างอยู่แบบนั้นมากกว่าถ้าคิดว่าประคับประคองได้หรือพยายามจะกลับมาทำให้ทุกอย่างเป็นปกติหรือรักษาความสัมพันธ์ไว้ได้มันก็ทำได้นะแต่ไม่รู้จะทำสำเร็จหรือเปล่าเพราะว่าบางคนมันก็ดูเกินเยียวยาแต่ถ้าคิดว่ายังต้องอยู่ด้วยกันก็ประคับประคองต่อไปก่อนเออเดี๋ยวบอกแล้วว่ารอเวลาเนาะวันนึงมันอาจจะดีขึ้นหรือแย่ลงก็ได้แต่ว่าถ้ามันยังทำอะไรมากกว่าที่เป็นอยู่ไม่ได้ก็อยู่นั้นไปก่อนคนเกิดวันอาทิตย์พยายามอย่ารับอะไรแปลกๆเข้าบ้านเนาะแบบใครให้อะไรอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราไม่รู้จักที่มาที่ไปหรือคนคนนั้นไม่ได้สนิทกับเราอะแบบเดินเดินไปเจอใครเอาของมงคลอะไรมาให้อะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่รู้จักถ้าไม่แน่ใจก็อย่าเอามาเลยดีกว่า แล้วก็เดือนนี้พยายามหาโอกาสตื่นมาใส่บาตรบ้าง หรือคนที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนกรกฎาคมมีวันเกิดในเดือนนี้ก็อยากให้หาโอกาสใส่บาตรซะหน่อย เออทำบุญใส่บาตรสักหน่อย แล้วก็ไหว้อะไรดีพระราหู วันอาทิตย์อ่ะไหว้พระราหูเนี่ยคนเกิดวันอาทิตย์เดือนกรกฎาคมอ่ะใส่บาตรเช้ากับว่าใครที่มีโอกาสไหว้ของดำพระราหูขอพรกับท่านเรื่องการสะเดาะเคราะห์หนักกลายเป็นเบาร้ายกลายเป็นดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วทุกอย่างก็จะดีขึ้นตามลำดับประมาณนี้ก็ อดทนอีกแล้ว คติที่อาจารย์ให้กับทุกๆวันก็คือการอดทน มันมันต้องมีสติแล้วก็ต้องอดทนไปด้วยกันอ่ะอาจารย์เชื่อเหมือนที่บอกว่ามันไม่มีใครที่จะแย่ไปตลอด แล้วก็ไม่มีใครที่จะดีไปตลอด เพราะฉะนั้นในระหว่างทางมันก็มีอุปสรรคบ้างมีปัญหาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเมื่อตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอ่ะถ้ามันจะไม่ขิดไปซะก่อนอ่ะอาจารย์ก็ว่ามันก็น่าจะมีวันที่ดีขึ้นสำหรับทุกคนได้เนาะครึ่งปีแล้วก็อยากจะให้เอาบทเรียนหรืออะไรที่เราเจอมาเป็นแรงผลักดันในชีวิตเนาะเออลองดูคนที่อยู่รอบๆตัวเราว่าเออ เขาเอาเรื่องของเขามาสอนเราก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่าไปเครียดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นให้มากเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเหมือนเดิมเออมีอะไรก็ถ้ามีข้อสงสัยอยากดูดวงชะตาส่วนตัวก็ทักมาที่เพจบ้านมนต์มายานะอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยขอพระแม่อุมาเทวีอวยพรทุกท่านแล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้าสวัสดี